สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่เราก็จะมา reaction เจ้าสาวผมเป็นเฝดห้านะครับผมในซีซั่นที่2 EP ที่ 2 หรือตอนที่2นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะถ้าเกิดจำไม่ผิดจะเป็นการเล่าเรื่องของฟูทาโร่เนาะที่อยู่ในโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ เห็น flashback ของฟูทาโร่เนาะที่แบบ ตอนไปเจอกับหนึ่งในแฝดห้าที่เราคาดเดาไว้เนาะเป็นผู้หญิงอะ แล้วก็เหมือนจะได้คุยกันอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ นั่นแหละแล้วก็ก่อนจะจบคลิปของคลิปที่แล้วที่แบบฟูทาโร่ก็ถามแฝดห้าไปตรงๆว่า หนึ่งในพวกเธออะ ประมาณเมื่อ5 ปีที่แล้วมีใครเคยเจอกับฉันไหมอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งถามไปอย่างนั้น ถึงจะเจอจริงอ่ะน่าจะจำไม่ได้ปะใช่ไหมเพราะ ตอนนั้นก็น่าจะเป็นเด็กเงี้ยให้ผมเดานะประกอบกับตอนนั้นฟูทาโร่ตอนนั้นฟูทาโร่หัวทองแล้วตอนนี้มันเป็นหัวดำแล้วเงี้ยถึงเห็นก็น่าจะจำไม่ได้ผมว่านะ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
期末試験まであと1週間。
โอ้จะสอบไปภาคเหรอ
初めてのテストは平均20点、中間テストで平均26 点。
โอ้ <laughs>
何事もなければギリいける。そう、
อ๋อ
何事もなければ。
เพราะว่าเกณฑ์ผ่านมัน30คะแนนเอ้ยใช่ป่ะ
せっかくみんな集まってるというのに何をして。上杉君！
ฮะ หลับ อ๋อมันน่าจะเตรียมงานติวทั้งคืนเลยแบบ เพลียป่ะ
勉強に集中しすぎて気づいたら朝だった。
โอ้โห
あなたがあまりにも遅いので、みんなで先に始めてますよ。
お前ら全員赤点を回避してもらうぞ。これを用意した。
โอ้
今回の範囲を全てカバーした想定問題集だ。
โคตรหนา
こんなに。呆れました。まさかこれが原因で徹夜してたんですか？
お前たちだけやらせてもフェアじゃない。俺がお手本になんないかな。
อ๋อ เอาวะ
誰も逃げ出さないうちに行こうぜ。
そうですね。ミク、この手をどけなさい。
ฮะ
こそ諦め。今やってるバラエティにお気に入りの俳優が出てるんだから。この時間はドキュメンタリー。今日の特集。
แย่งรีโมทกันเหรอวะเนี่ย โอ้
勉強中は消します。
โห
あの二人仲が悪いのか。
犬猿の仲ってやつ？特にミウは
กูกัดกันเหรอ
あんな風に見えてあの子が一番繊細だから。それじゃあ風太郎くん、これから1週間私たちのことをお願いします。
ああ、リベンジマッチ。
<laughs> แมทล้างตาของจริงว่ะ
あ、それ私の消しゴム。
借りただけ。
借りるだけよ。
อ่ะฮะ
ってまずっ。
全員集まるようになったのはいいが、新たな問題発生だな。
อืมจริงสินะ เรื่องเข้ามาได้ของนิสัยอีกเหรอ
みんな仲良し作戦。
อ่ะฮะ
上杉さんが2人をいい気分に乗せてあげたら喧嘩も収まるはずですよ。
อ่ะฮะโอเค
二人ともいい感じだね。なんというか、すごくいい、しっかりしてて健康的で。
มันไม่ได้ อ๋อมันดูฝืนๆเนาะ
褒めるの下手くそ。気持ち悪いわね。
気持ち悪くはないから。
อ๋อ อ่า
第3の勢力作戦。
ฮะ แผนที่สามโดยอิจิกะ
あえて厳しく当たることで風太郎くんが2人の共通の敵になれば。
อ่ะฮะ แผนอะไรวะเนี่ย
一応それなりに頑張ってるあいつらに強く言うのは心が痛む。
あなたにも人の心があった
โอ้โห
まだそれだけしか課題終わってねえのかよ。と言っても半人前のお前らは課題を終わらせるだけじゃ足りないけどな。
なんだか生き生きしてない？
จริง
言われずとももう終わるところよ。
そこテスト範囲じゃないぞ。
ニノ、やるなら真面目にやって。
โอ้ โหแรงอยู่นะ
部屋でやるからほっといて。
待てよニノ、まだ始まったばかりだ。ただでさえお前は出遅れてるんだ。4人にしっかり追いつこうぜ。
โอ้
あんたなんかただの雇われ家庭教師、部外者よ。
อ่ะ
これ風太郎が私たちのために作ってくれた。
そんなのいらないわ。
โอ้โห ทำมาทั้งคืนเลยนะ
ニノ、拾って。
ไม่คูดูโกรธวะ
いい加減なのよ。それで教えてるつもりなら大間違いだわ。
โอ้ยโอ้โหฉีกด้วย
ミク、俺はいいから。
โอ้ อิซึกิจะไม่ทน ไม่นึกว่าอิซึกิจะไปตบ
謝ってください。
โอ้โห โอ้ยตบสวนอีกโอ้โห
いつの間にこいつの味方になったのよ。こんな紙切れに熱くなっちゃって。
ただの紙切れじゃない。
彼はプリンターもコピー機も持っていません。
เออเนาะ
全部手書きなんです。私たちも真剣に取り組むべきです。上杉君に負けないように。私だって。
อือฮึ อ๋อ แล้วอยู่แม่งก็ตึงเฉยเลยบรรยากาศอะ
あんたたちは私よりこいつを選ぶわけね。
ฮะ อะไรอีกเนี่ย
こんな家出てってやる。
ニーノ、冷静になれ。
จริง ฮะ
ニーノ、こんなのお母さんが悲しみます。未練がましく母親の代わりを演じるのはやめなさいよ。あんなドメスティックバイオレンス肉まんお化けとは一緒にいられないわ。
ฮะ
そんなにお邪魔なようなら私が出て行きます。
เดี๋ยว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 ทำไมมันเป็นเรื่องจากหนีออกจากบ้านแล้วตอนเนี้ย
五木とニノが本当に家を出て行ったとミクから連絡が入ったのは
ฮะ
翌日のことだった。
แป๊บขอ stop หนึ่งนะ เดี๋ยว เราทบทวนหน่อยเนาะคือต้นเรื่องอะคือมัน มาติวหนังสือไม่ใช่เหรอแล้วทำไมตอนนี้ถึงเป็นหนีออกจากบ้านไปได้วะ อะไรวะเนี่ย เหตุเกิดเอาจริงๆขอพูดต้นเหตุเลยปะคือ คิดอยู่นะว่ามันอาจจะมีหลายแบบอย่างเช่น คิดว่าอาจเป็นเพราะฟูทาโร่มาสายทำให้พวกนั้นมาดูทีวีแล้วก็มีการแย่งรีโมทกันอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยยังไงเขาเรียกว่าแบบ ด้วยความที่ งอนงอนกันไปงอนกันมาก็เลยแบบหาเรื่องกันไปหาเรื่องกันมาอย่างงี้ปะ แต่ถ้าคิดอีกทีนะผมก็คิดแบบเอ๊ะมันไม่น่าใช่ปะ ถ้าเกิดนิสัยเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกว่าไม่ใช่เรื่องนิสัยถ้าเกิดโทษโทษถ้าเกิดว่าทั้งคู่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยถูกกันอย่างนี้เรื่องอะไรอย่างนี้เล็กน้อยๆกันอยู่แล้วชอบหาเรื่องกันอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ สาเหตุอาจจะไม่ใช่มาจากฟูทาโร่ที่มาสาย แต่คิดว่าอาจจะมาจากตัวของทั้งคู่แล้วกันเนาะตัวของแต่ละคนในบ้านแล้วกันเนาะ คือแบบอ๋ออะไรวะ คือ แรกๆจะเป็นการติวอะไรไว้เนาะ พอติวกันไปติวกันมาปุ๊บนีโน่ก็บอกว่าอ่ะติวเสร็จแล้วนะตรงนี้อ่ะไอ้ฟูทาโร่บอกว่าตรงนี้ไม่ได้ออกสอบนะอะไรอย่างนี้เนาะก็ มันจะเถียงกันเล็กๆน้อยๆเนาะนั่นแหละแล้วก็นีโน่ก็งอนใช่ไหมเมื่อกี้ แต่แม่งไม่นึกว่าช็อตเมื่อกี้ที่แบบ ด่ากันไปด่ากันมาไอ้นีโน่ก็เผลอทำแรงไปผมรู้เลยว่านีโน่ก็ไม่ได้ตั้งใจดูหน้าเมื่อกี้ก็รู้เนาะแบบ ตัวเองเผลอทำแรงไปแต่แบบ <laughs> จะเก็บกระดาษไม่ต้องเก็บทรงไว้ก่อน <laughs> ต้องเก็บทรงไว้ได้ไม่ได้เดี๋ยวพวกมัน จะยังไงเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราใจอ่อนไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บทรงไว้ก่อนก็เลยแบบฉีกแม่งเลยโอ้โห โคตรสูตรโคตรโหดเลยช็อตนั้นอะแต่ฟูทาโร่มันไม่ได้ถือสานะเว้ยดูจากหน้าฟูทาโร่เมื่อกี้ มันไม่ได้ถือสาไม่ถือสาไม่รู้ดิมันไม่ได้โกรธแล้วกันเนาะแต่แบบ คนอื่นได้เห็นมันโกรธเพราะว่า กระดาษที่ทำอะคือฟูทาโร่มันเขียนมือเลยนะเงี้ยมัน ไม่ได้มีเครื่องปริ้นอะไรนะเงี้ยใช่ไหมเศร้าอะ <coughs> คือด้านความพร้อมในเขาเรียกว่าในการที่จะ ฟูทาโร่จะมาทำอย่างเงี้ยมันไม่มีเท่าไหร่เข้าใจปะ ต้นทุนในการทำอ่ะมันไม่มีมันมีแค่กระดาษกับดินสอเงี้ยมันไม่ได้มี คอมพิวเตอร์หรือเครื่องปริ้นในการทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยออกมา คือแบบสงสารฟูทาโร่นะ <laughs> คือสงสารที่แบบมันทำมาทั้งคืนอ่ะ แต่ไม่ได้ว่าอะไรที่นิโนะฉีกนะเพราะว่าผมไม่ได้ เข้าข้างนิโนะด้วยแล้วก็แค่รู้สึกว่าขนาดฟูทาโร่ยังไม่ได้มีความรู้สึกโกรธอ่ะผมก็ไม่อยากจะโกรธแทนเขาเข้าใจปะแต่คนอื่นในแบบอิซึกิอะไรอย่างเงี้ยเห็นความตั้งใจไงมันเห็นไงว่าฟูทาโร่มันเขียนมาเป็นยังไงแล้วนอนสลบหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็ โกรธจัดเลยวิ่งเข้าไปตบหน้าเมื่อกี้ ไม่นึกเลยนะว่าจะถึงขั้นตบหน้ากันนะแรงจริงแรงจริง โอเคไปต่อไปต่อ
こういうことはよくあるのか。
今回は今までと少し違う気がする。
ดูเหมือนคันนี้จะแรงเนาะ
一花と四葉が説得してくれたんだけど、お互い意地を張って先に帰ったら負けみたいになってる。
อ๋อ
で、その二人は？
外せない用事があるって、一花は仕事だと思う。
อืม
俺たちで五木とニノを探すしかないってことか。
ว้า
もう疲れた。
よりによって体力なしこ
<laughs> จริงว่ะ
こんな顔の人見ませんでしたか？
私の泊まってるホテルで見たか？
โอ้
え？なんであんたたち、てか鍵は？部屋に鍵を忘れたって私が言ったら開けてくれた。
<laughs> <laughs>
出てって、私たちはもう赤の他人よ。
เอา อุ้ยเชี่ย
ニノどうしたんだ。お前は誰よりあいつらが好きで。
こうなったのは全部あんたのせいよ。あん
เอา
たなんて来なければよかったのに。
เอา เอา
返しなさい、これは私のよ。
おい。
เอามันก็ของฟูทาโร่นั่นแหละที่จริงอะ
金太郎くん。
ฟูทาโร่จะแบบหน้าตาประมาณนี้ ของฉัน
五木もどうせどこかの高級ホテルに。
อ่า
それがあの子、家に財布を忘れてる。おかえり、お兄ちゃん。
เอา
ん？この匂い、カレーだな。
正解、先に食べてるよ。
ถ้าอิซึกิอยู่บ้านฟูทาโร่จะฮามากเลยนะบอกแค่เนี้ย
おかわりしてもいいですか？
แค่เดาเล่นๆนะแม่งอยู่เฉยเลย
お邪魔してます。すみません、お風呂お先にいただきました。
อ๋อฮะ
どうだい、いつきちゃん。
すまん、落ち着ける空間でリラックスできました。
なんで？
お兄ちゃん、お布団敷いといて。ああ、私がやります。
อ่ะฮะ
やはり泊まっていくのか。親父はこの後仕事で家を出るから。
เอาวะ
このままじゃいけない。なんという。
<laughs> ถ้าไม่มีอะไรฮะแม่งคงจะอึดอัดก่อนเนี่ยผมว่า
上杉君、起きていますか？あなたに話さないといけないことが。少し歩きませんか？今日は月が綺麗に見えますよ。
ああ、まあ、そうか。
まったく風情がないですね。
明日には帰れよ。ミクも心配してた。
อ่าจริง
今回ばかりはニノが先に折れるまでは帰れません。もちろんあなたのご家族にはこれ以上。
出て行ってどうするつもりだ。
ใช่
財布も行くあてもないだろ。
もう少しだけいさせてください。
金持ちお嬢様にうちの生活が耐えられるとは思えん。
私はお嬢様ではありません。もう数年前まで負けず劣らずの生活を送っていましたから。
อ่ะฮะหมายความว่าไงอ่ะ
今の父と再婚するまでの私たちは極貧生活でした。
โอ้
私にとってはあなたたち5人が健康に過ごしてくれるのが何よりの幸せです。
女手一つで私たちを育ててくれた母。
อ๋อแสดงว่าพ่อคนปัจจุบันไม่ใช่พ่อแท้ๆใช่ไหม
だから私は母の代わりとなってみんなを導くと決めたんです。
あの行動も母を真似てのことだったのだろう。俺は父親の代わりになろう。
โห
こんな時にお前らの父親は何やってんだって話だ。これも家庭教師の仕事として割り切るさ。
อืม
京都であの子と出会い、いつか誰かに必要とされる人間になると決めた。
อ่าฮะ
俺はそのために勉強をしてきたんだ。
ว้าว
今日は綺麗な満月ですね。
อะไรอ่ะ
今誰かがいた気がした。いつき、ちょっと見てきてくれ。
โอ้
父親になるんじゃなかったんですか？
今は関係ない。
<laughs> แต่ว่าเหมือนเมื่อกี้มีคนแอบมองอยู่นะใช่ไหม
うちから登校するのはいいが、教科書はどうするんだよ。
เออ
昨日偶然会った四つ葉に持ってきてもらいました。
อ่าฮะ
なぜその時財布を受け取らない。
เออ
私も後から気づいたのですが、四つ葉も忙しそうだったので。
เอ้า
陸上部の助っ人を引き受けたって、今の状況分かってんの。
อ่ะ เป็นกีตาร์อีกเหรอ
得意のお人よしが出たな。今すぐやめろ。
でも家では上杉さんの問題集を進めてます。中野さん、練習再開するよ。
まだ話は終わってねえぞ。
เอ้า
逃がすかよ。
ไม่ทันละ
逃がした。
<laughs> โคตรน่าสงสาร
あ、ニーノ、学校来てたのか。この前のことは気にしてないから帰ろう。っ
帰るわよ。
て昨日のホテルじゃねえか。ニーノ、
เอา
試験はどうするつもりだ。
お客様以外の立ち入りはご遠慮願います。
อ๋อ แม่งโรงแรมนี่แม่งยุ่งยากอีกอะ
試験なんて合格したから何なの？どうでもいいわ。
諦めねえ、諦めねえぞ。また来る。俺は諦めねえぞ。
อ่าเหลือแค่ 4 วันก่อนการสอบเหรอ
試験まで残り
อ๋อนั่นมีเรื่องให้ก่อนสอบเป็นประเด็นก็เนาะ
ここで俺が溺れたら全員心配して集まってくれたりして。
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
あ、やばい考え方してるぞ。
เออ ว้าอารมณ์ชั่ววูบมันชอบมาในเวลาแบบนี้เหรอวะ
俺のやり方が間違ってたんだ。信用されて頼られて
อ่าฮะ
勘違いしていたかもしれない。他人の家の問題に口を挟もうなんて今の俺には過ぎた役割だ。
ไม่รู้เลยไม่กล้าคอมเมนต์อะ
あんたなんて来なければよかったのに。
あいつらに俺は不要だ。
เอ้า
また落ち込んでる。
ฮะ
やっぱり君は変わらないね。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เป็นใคร
上杉風太郎くん。
What the
久しぶり。
เดี๋ยว เดี๋ยว What
上
ฮะ
杉さん、
อะไรวะ
こんなところで何して。
四つ葉。
まだ練習の途中なので、ニノとイツキをお願いしますね。
เดี๋ยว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 แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนี้คือใครวะ
あいつまた来て。何回追い返したらわかるのかしら。懲りずに何度も何度も。しつこいんだから。
ฮะแอบดีใจป่ะเมื่อกี้ โอ้ แม่งตาแม่งดูสิ้นหวังจัดเลย
あんたみたいなみすぼらしいのがいたら他の人のお目汚しになるわ。部屋に入りなさい。
อ่ะฮะ What the งงเนาะ อ่าโอเคโอเคขอพูดได้หน่อยนะ คือ ไม่รู้ดิตั้งแต่ซีซั่นสองมาสองตอนเนี้ยรู้สึกว่าจะงงกับ รู้สึกงง <laughs> พูดไม่ถูกอะคือซีซั่นแรกเนื้อเรื่องปูมาให้ผมไม่ค่อยงงแต่ซีซั่นนี้ผมงงหน่อยๆแต่ก็เข้าใจได้นะแต่มันเร็วไปนิดหนึ่งนะ อันนี้สอบถามคนดูหน่อยนะว่า ซีซั่นสองเนี่ยมันมีการ ตัดเนื้อหาหรือเปล่าหรือว่าผมตามไม่ทัน ยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะก็แชร์เป็นความรู้ให้กันแล้วกันเนาะเผื่อหลายคนอาจจะงงแบบผมแล้วก็ไม่ อยากรู้ด้วยไง หรือจะมีแค่ผมคนเดียวก็ได้ที่งง <laughs> นั่นแหละ แชร์ความรู้หน่อยก็ได้ ถ้าคนที่ตามมังงะนะ โอเคขอเล่า เกี่ยวกับตอนนี้นิดหนึ่งเนาะคือ ตอนแรกๆก็จะเป็นการที่ทุกคนนั้นมาติวกันเนาะอย่างเงี้ยเนาะมาติวกันที่บ้านในวันเสาร์ แล้ว ฟูทาโร่มาสายนะเพราะว่าเตรียมชีตอะไรข้อสอบอะไรให้ทั้งคืนเนี่ยเนาะ นั่นแหละแล้วก็พอเขาเรียกว่ายังไง เอาไปให้พวกนั้นทำพอทำไปทำมาก็เหมือนนิโนะจะ ทำผิดอะไรสักอย่างเนาะแบบทำผิดอันอย่างเงี้ยแล้ว มีครูก็ด่าว่าไม่ตั้งใจอ่ะไม่ได้ด่าเรียกว่าว่าดีกว่า ว่าแบบไม่ตั้งใจอ่ะอย่างเงี้ย นิโนะก็สวนกลับเลยด่ากันไปด่ากันมาอย่างเงี้ยสักพักนิโนะงอน <laughs> จะขึ้นไปข้างบนจะนอนจะไปที่ห้องตัวเองละ แล้วก็เหมือน เขาเรียกไงมิครูก็เดินตาม แต่ถ้าจะไปก็เอาเนี่ยไอ้นี่กระดาษเนี่ยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนนิโนะมันจะหงุดหงิดนะไม่รู้ว่าด่าไปด่ากันมาแล้วก็ปัดกระดาษทิ้งเฉยเลยนิโนะก็ ไม่ได้ตั้งใจนะดูหน้าเมื่อกี้ก็รู้แหละแต่อารมณ์มันพาไปอ่ะของเนี้ย แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาเฉยเลยแบบ สุดท้ายอิซากิแม่งเดินไปตบแบบ โอ้โห ใจผมนี่แบบแม่งโอ้โหแม่งทำขนาดนี้เลยเหรอวะตอนนี้ คือไม่นึกเลยว่าการ อันในเรื่องของแฝดห้าจะมีการตบตีกันในแบบของพี่น้องอ่ะไม่เรียกว่าตบตีมันดูเกินไปบอกว่าเรียกว่ามีการทะเลาะกันถึงขั้นที่แบบ ตบกัน <laughs> อย่างเงี้ยตบตีนี่ดูเหมือนแบบว่า ทำร้ายร่างกายกันเกินไปเนาะเรียกว่าตบพอแล้วกัน ไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้อ่ะ ช็อกนิดนึงนะตอนเห็นอ่ะแล้วก็ที่ช็อกคือ อิซากิเป็นคน เดินไปตบอย่างเงี้ย แล้วก็ด่านิโนะไป นิโนะก็ด่ากลับอีก <laughs> สุดท้ายทั้งคู่ก็หนีออกจากบ้านเฉยเลย ซึ่งตอนนั้นอะผมก็งงเอ๊ะมันไปเรื่องนี้ได้ยังไงวะเนี่ยทำไมมันเร็วกันจังวะ งอนแบบสุดอะหนีออกจากบ้านเลยนะ ที่ทั้งคู่หนีออกจากบ้านได้เพราะว่ารวย นี่ผมพูดเลยที่ทั้งคู่กล้าหนีออกจากบ้านได้นะเพราะตัวเองรวยด้วยแหละประเด็นอย่างนี้โนะ มีตังค์เยอะไง ไม่งั้นไม่เช่าโรงแรมอยู่หรอก โอเคแล้วก็ เหมือนแต่ละคนจะหนีออกไปคนละที่คนละทางเนาะอย่างเช่นนิโนะก็ ไปอยู่โรงแรมสักที่หนึ่งเงี้ยเนาะ แล้วก็อิซึกิลืมกระเป๋าตังค์ไปเลยไปอยู่บ้านฟูทาโร่ชั่วคราวอย่างเงี้ย ช่วยอะไรฮะทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะ โอเค แล้วก็เรียกว่ายังไง เหมือนโยซึบะกับอิจิกะจะไม่ได้มีเวลามา เขาเรียกว่ามาตามสองคนนี้เพราะว่าอิจิกะต้องแสดงหนังนี่ผมเข้าใจได้ ส่วนโยซึบะ ถ้าเกิดช่วงนั้นจะเป็นช่วงแข่งกีฬานะอันนี้ก็เข้าใจโยซึบะ ได้เข้าใจได้เพราะมันต้องให้ความสำคัญกับการซ้อมด้วยเนาะนักกีฬาอย่าง ก็เลยมีแค่มิคุกับฟูทาโร่ที่ว่าง <laughs> ทั้งสองคนก็เลยแบบนั่นแหละตามตื้ออะไรกันเงี้ย ตามตื้อทั้งสองคนนั่นแหละแต่ฟูทาโร่ก็ไล่อิซากิกลับบ้านนะกลับบ้านไปเถอะอยู่ทำไมวะที่นี่ <laughs> กลับบ้านตัวเองไปซะอะไรประมาณนี้ ก็เข้าใจทั้งคู่นะมันแบบ มันเป็นการต่อสู้รูปแบบหนึ่งเนาะใครกลับก่อนก็แพ้อย่างนี้ใช่ไหม โอเคไม่รู้ดิไม่กล้าคอมเมนต์อ่ะไม่เคยทำอย่างนั้นด้วยดิ แล้วก็สิ่งที่ผมงงๆอ่ะเมื่อกี้คือตอน แป๊บก่อนจะพูดที่ผมอยากจะพูดนะคือ เหมือนตอนกลางคืนตอนที่อิซึกิกับ ฟูทาโร่เดิน มาชมอะไรเขาเรียกว่าชมพระจันทร์ด้วยกันตอนกลางคืนเนาะ ตอนนี้คุยไปคุยมาเหมือนจะมีใครสักคน แอบมองอยู่ในป่าหรือเปล่าวะ ใช่ไหม คือเหมือนมีใครสักคนกำลังแอบมองอยู่อย่างเงี้ย ซึ่ง ไม่แน่ใจว่า ใช่ผู้หญิงที่มันมาทักฟูทาโร่เมื่อกี้ป่ะที่แบบ ผู้หญิงที่แบบน่าจะเป็นคนที่ฟูทาโร่เคยเจอตอนเด็กเงี้ยเหรอ ไม่ดิแต่ผมก็ปักใจเชื่อแล้วว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแฝดห้า แต่เมื่อกี้หน้าตาเขาก็เหมือน คนในรูปเป๊ะแหละเข้าใจป่ะ หรือว่าฟูทาโร่มันเพ้อวะคนเดียววะ ไม่มันเพ้อถึงขั้นเห็นขนาดนั้นเลยวะ ไม่ดิแต่แบบ เมื่อกี้เหมือนยูสุบะจะวิ่งผ่านมาแถวนี้พอดีแล้วก็เห็นตอนที่ฟูทาโร่ขึ้นจากน้ำเนี่ยเหรอ คืออะไรวะไม่เข้าใจ แล้วก่อนหน้านี้ฟูทาโร่มีความคิดที่ตัวเองจะโดดน้ำด้วยนะประเด็นอะ เอ๊ะ ไม่เข้าใจจริงตรงเนี้ย คือมันอาจจะเป็น ไปได้หลายแบบนะอย่างเช่น ฟูทาโร่นั่งเหม่อคิดไปคนเดียวว่าเจอ ผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าไง อาจจะเป็นฉากที่ฟูทาโร่โดดลงน้ำไปก็ได้ป่ะ แต่มันไม่ได้บอกนะว่าฟูทาโร่โดดแล้วก็ผมแค่เดาใช่ว่ามันอาจจะโดดไปแล้วแบบ มันอาจจะคิดอะไรขึ้นมาในหัวเจอประมาณนั้นแล้วมันก็เลยแบบ ว่ายน้ำขึ้นมาคืนอย่างนี้ป่ะเฮ้ยไม่รู้ดินี่คือการคาดเดาเฉยนะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ มันเจอผู้หญิงคนนั้นจริงๆ ไม่ดิแต่ ทำไมยูสบะต้องเจอฟูทาโร่ตอนฟูทาโร่ขึ้นมาจากน้ำวะถ้ามัน เจอผู้หญิงคนนั้นจริงๆอะ ไม่เข้าใจ นี่งงจริงอะตรงนี้งงจริงงงจริง เอาเลยทฤษฎีหนึ่งนะที่แบบ มันอาจจะเป็นไปได้แต่โอกาสมันต่ำแล้วกัน โอกาสต่ำกว่าความว่าเพ้อคือแบบ อาจจะเป็นหนึ่งในแฝดห้าคนใดคนหนึ่งสักคนหนึ่งที่แบบ ปลอมตัวมาใช่ปะ ทำเพื่ออะไรวะถ้าทำงั้นจริงอะ อันนี้ยิ่งงงหนักกว่าเดิมเลยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นนะคือแบบ อ่ะสมมติใครก็ได้สักคนหนึ่งอะที่แบบ ไม่อีจิกะก็โยซึบะอะไรประมาณนี้นะสองคนนี้ที่ไม่ค่อยว่างเนาะ มาอย่างเงี้ยแล้วแบบมาคุยอย่างนั้นกับฟูทาโร่อย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ปะ ใช่ไหม ทำไปเพื่ออะไรอะ แล้วก็มันก็ไม่สมเหตุสมผลตรงที่แบบอยู่ๆก็โยซึบะก็วิ่งมาเจอตอนที่ฟูทาโร่ขึ้นมาจากน้ำอีกอะ ส่วนตัวเลยปักใจเชื่อไป ว่านะอาจจะ เป็นช็อตที่ฟูทาโร่นั้น เหมือนที่คิดว่าตัวเองน่าจะโดดน้ำอะไรประมาณนี้แล้วตัวเองน่าจะเผลอตกไปในน้ำแล้วก็ คิดเองเออเอง <laughs> กับอย่างที่สองคือเจอคนนั้นจริงๆเจอคน นั้นนะเจอคนที่ฟูทาโร่เคยเจอตอนเด็กด้วยจริงๆเนี่ย เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่านายนั่งซึมคนเดียวอีกแล้วนะอย่างนี้ด้วยเนาะ ก็เลย งงนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นเหมือนฟูทาโร่จะซึมเลยนะแบบเหมือนแบบคนสิ้นหวังเลยแบบ แล้วก็เดินไปที่โรงแรมของนิโนะด้วยเนาะ แล้วก็ยามก็ไม่ให้เข้าไปเหมือนเดิม <laughs> เข้าใจยามเนี่ยผมก็ไม่ให้เข้า เข้าใจปะถ้าผมเป็นยามนะ มันใครก็ไม่รู้แม่งบัตรก็ไม่มีใบอนุญาตเข้าก็ไม่มี จะเดี๋ยวมาทำลายแบบเขาเรียกว่ามาสร้างความวุ่นวายให้โรงแรมอย่างเงี้ยไปปล้นเขาฆ่าเขาข่มขืนเขาเนี่ยทำไงวะ ก็ต้องไม่ให้เข้านี่เข้าใจโรงแรมได้เว้ย แล้วก็นิโน่แบบเหมือนจะมองฟูทาโร่แล้วก็บอกไอ้นี่แม่งมาอีกแล้วว่ะ เงี้ย แล้วสักพักนิโน่ก็แบบเหมือนจะเห็นแววตาฟูทาโร่ที่แบบมันดูแบบ ยังไงเขาเรียกว่ามันดูแบบเหนื่อยมันดูเหนื่อยแล้วอ่ะสิ้นหวังอ่ะ คือแบบพอแล้วอย่างเงี้ยไม่เอาละอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือนจะเดินกลับไปแล้วก็นิโน่ก็ไปเรียกเนาะ ผ้าโยนใส่หัวนังเทศ เกะกะเขาว่ะ เข้ามาในห้องดิ มันเรียกว่ามันแบบเหมือนจะชวนนั่นแหละแต่ก็ด่านิดนึงก่อนว่านิดนึงก่อน นายนะทำตัวน่าสมเพชจริงๆทำอย่างเงี้ยรบกวนคนอื่นเขานะไปในห้องไป ด่าอะไรประมาณนี้ผมก็จำเนื้อหาไม่ได้หรอกก็ด่าอะไรไป ว่าแต่ก็งงจริงเนาะตอนเนี้ย โอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วก็ต้องพอแล้วตอนนั้น <laughs> เดี๋ยวจะงงหนักกว่าเดิมอีกเดี๋ยวตอนหน้าจะมีเฉลยอะไรอีกผมว่านะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย